สนับสนุนโดย โอ อาร์ รวมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้น ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนานปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว ขนมปังกรอบตราโฮมี่โฮมี่อร่อยใครๆก็รู้ ให้พื้นไม้เงางามขั้นสุดด้วยการแลนยูรีเทนจากอุไรเพน
เจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะฮะเชิญที่หน้าจอทีวีเจ้าหน้าที่บุกจับแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้จับผู้ชุมนุมฮะรอบนี้จับบองหลาบองหลาคือจงอางเป็นบองหลาสุราษฎร์ธานีดูมือหัวมันหัวมันเท่ากับมือไงฮะหัวมันขนาดนี้ลำตัวมันขนาดนี้ฮะ ดูหัว มือแทบไม่มิดอ่ะ
โอ้ยเกล็ดตรงหัวเขาใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้โหนี่
ขนลุก
ใหญ่มากฮะนี่คือจงอางฮะตัวใหญ่ขนาดนี้ลำตัวก็มหึมาเหลือเกินความยาวโดยโดยที่วัดกันแบบคร่าวๆนะเกือบจะห้าเมตรสี่เมตรกว่าฮะเป็นภารกิจของสิบเอกณัฐวุฒิคณิตะคณิตนันท์ฮะแกเป็นนายช่างโยธาสำนักงานทางหลวงชนบทที่สิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีไม่มีตำแหน่งไหนเลยที่เกี่ยวกับการจับงูแต่คนดังนะสิบเอกณัฐวุฒิเนี่ยแกเป็นหมองูเมืองสุราษฎร์หมองูเมืองสุราษฎร์ฮะดังจริงๆที่ไหนถ้าหากโทรไปแล้วแกว่างแกจะมาจับงูให้ฮะจะเป็นงูเล็กงูใหญ่งูหลามงูเหลือมจงอางครบถ้วนจับได้ทุกประเภทฮะรอบนี้จับได้ที่บ้านบางหินอยู่ซอยหลังสถานีรถไฟเขาหัวควายอยู่อำเภอพุนพินสุราษฎร์ธานีพอสิบเอกณัฐวุฒิมาเนี่ยชาวบ้านเขามาก่อนแล้วนะชาวบ้านมาก่อนแล้วเจ้าหน้าที่จะจับงูก็มาก่อนแล้วแต่อุปกรณ์เนี่ยมันอาจจะจับยากหน่อยก็รอสิบเอกณัฐวุฒิจัดการฮะสิบนาทีเสร็จสามารถจับไอ้เจ้าบองหลาตัวนี้เอาไว้ได้ดู
เศรษฐีที่นาง ชัยยะโภชนา สัพพะสิทธิ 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 ชัยยะภควา
ครอบหัวไว้ฮะ